สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ ข่าวแรกวันนี้อัยการสรุปสำนวนคดีสั่งฟ้อง และขอให้ศาลตัดสินประหารชีวิตนายหลิน ผู้ต้องหาคดีสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยนั้นสองนายจนถึงแก่ชีวิต ล่าสุดเมื่อเย็นวานนี้เกิดคดีทำร้ายตำรวจขึ้นอีกครั้ง ตำรวจจางฮว่าสองนาย ถูกชายพฤติกรรมต้องสงสัยทำร้ายขณะลาดตระเวน เคราะห์ดีจับกุมตัวคนร้ายไว้ได้ เมื่อวานนี้ตำรวจจางฮว่าพบชายขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหน้ากากอนามัย จึงสั่งให้หยุดเพื่อสอบปากคำ แต่กลับพบว่าภายในช่องเก็บของในรถจักรยานยนต์นั้น มีของมีคมและอาวุธต้องห้ามหลายชนิด ในขณะที่ตำรวจพยายามควบคุมตัวคนร้ายไปยังสถานีตำรวจ คนร้ายเกิดอาการคลั่งและพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจจึงเรียกกำลังเสริมอีกแปดนาย และควบคุมตัวคนร้ายไปยังสถานีตำรวจได้ในที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ตำรวจไทยนั้นสองราย ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต หลังพยายามจับกุมนายหลินที่ขโมยรถยนต์หลบหนี คนร้ายใช้มีดฟันเข้าร่างเจ้าหน้าที่ตำรวจสองราย เป็นแผลฉกรรจ์ถึง สิบเจ็ด และ สามสิบแปด แผล กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญของคนทั่วประเทศ เมื่อวานนี้อัยการสรุปสำนวนสอบสวน เห็นควรสั่งฟ้องพร้อมขอให้ศาลตัดสินประหารชีวิต และริดรอนสิทธิพลเมืองของนายหลิน ในข้อหาฆาตกรรม ลักทรัพย์ และปล้นชิงทรัพย์ทำร้ายและขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อุโมงค์เฉวยซันบนทางหลวงหมายเลข ห้า ที่เดิมมีกำหนดการทดลองเปิดไฟสีสันต่างๆในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้จำต้องเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากมีข้อถกเถียงที่ว่าไฟสีสันสวยงามนี้ แม้จะช่วยคลายความเหนื่อยล้าขณะขับรถ ขณะเดียวกันก็อาจกระตุ้นผู้ป่วยลมชักให้อาการกำเริบได้ อุโมงค์เฉวยซันบนทางหลวงหมายเลข ห้า นี้เดิมมีกำหนดการเปิดไฟหลากสีสันบนผนังอุโมงค์ทั้งสองด้าน เป็นความยาวราว หนึ่งร้อย เมตร ไฟสีสันสวยงามเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างบรรยากาศของฤดูกาลต่างๆ โดยแต่ละฤดูจะใช้สีที่แตกต่างกัน หวังว่าไฟสีสันสวยงามเหล่านี้จะสร้างความผ่อนคลายและลดความเหนื่อยล้าของสายตาผู้ขับขี่ได้ กรมทางหลวงกล่าวว่าโครงการปรับปรุงไฟส่องสว่างในอุโมงค์นี้ นอกจากจะติดไฟเพิ่มอีก สี่ร้อยสี่สิบแปด หลอดแล้ว กรมทางหลวงยังคำนึงถึงความเหนื่อยล้าของสายตาผู้ขับขี่ จึงทดลองออกแบบไฟที่มีสีสันสวยงาม บนผนังทั้งสองข้างของอุโมงค์ ตามแบบจากต่างประเทศ โดยมีกำหนดการจะเปิดทดลองในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้ แต่เนื่องจากมีข้อถกเถียงที่ว่าไฟสีสันสวยงามดังกล่าว อาจกระตุ้นให้ผู้ป่วยโรคลมชัก เกิดอาการกำเริบได้กรมทางหลวงจึงพิจารณาเลื่อนการทดลองใช้ไฟสีสันต่างๆออกไปก่อน วันนี้ Apple ประกาศเปิดตัว iPhone สิบสี่ ทั้งหมด สี่ รุ่น โดยยกเลิกผลิตรุ่นมินิและเพิ่มรุ่น Plus ขึ้นมาแทน อย่างไรก็ตาม บราซิลประกาศงดจำหน่าย iPhone สิบสอง รวมถึงรุ่นใหม่ๆที่จะตามมาของ Apple เนื่องจากมองว่าการที่ Apple ไม่แถมสายชาร์จนั้น เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค สาวก Apple ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยงานแถลงข่าวเปิดตัว iPhone สิบสี่ ที่จัดขึ้นในวันที่ เจ็ด กันยายนตามเวลาสหรัฐอเมริกา โดยครั้งนี้ Apple ยกเลิกผลิตรุ่นมินิและเปลี่ยนเป็นรุ่น Plus ที่มีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วแทน iPhone สิบสี่ ที่ออกมาใหม่นี้ มีการอัปเกรดคุณภาพเลนส์กล้อง และหน้าจอที่ตัดรอบปากออก แม้ว่าสเปคของ iPhone สิบสี่ นั้นจะไม่ต่างจาก iPhone สิบสาม มากนัก แต่ iPhone สิบสี่ นั้นมาพร้อมกับคุณสมบัติ เอส โอ เอส ฉุกเฉินผ่านดาวเทียม ให้ผู้ใช้งานนั้นขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน บนพื้นที่ที่ปราศจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้
Today, we are announcing a groundbreaking new service for iPhone, Emergency S O S via satellite. We designed and built custom components and specific software so that iPhone fourteen antennas can connect to a satellite's unique frequencies.
คุณสมบัติ เอส โอ เอส ฉุกเฉินผ่านดาวเทียมจะพร้อมให้บริการในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาในเดือนพฤศจิกายน โดยสามารถใช้บริการฟรีเป็นระยะเวลา สอง ปี iPhone สิบสี่ มีแผนเริ่มจำหน่ายในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ซึ่งไต้หวันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่จะวางจำหน่ายในรอบแรก อย่างไรก็ตามราคา iPhone สิบสี่ นั้นสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน สองพัน เหรียญ นอกจากนี้ Apple ยังเปิดตัว Apple Watch ใหม่ สาม รุ่น และ AirPods Pro สอง ด้วย เมื่อวันที่ หก กันยายนก่อนงานแถลงข่าวเปิดตัว iPhone สิบสี่ บราซิลประกาศงดจำหน่าย iPhone สิบสอง รวมถึงรุ่นใหม่ๆที่จะตามมาด้วย อีกทั้งสั่งปรับ Apple เป็นเงินกว่า สองจุดสามแปด ล้านเหรียญสหรัฐ และไม่ยอมรับในคำกล่าวอ้างนโยบายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน อย่างไรก็ตามบราซิลมองว่าการไม่แถมที่ชาร์จเมื่อซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่เป็นการดูถูกผู้บริโภค พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ